บิตะอยู่เป็นประจำค่ะ แต่ทราบกันหรือเปล่าคะว่าใจแอนเขาก็มีมุมโคตรหล่อของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ จะมีฉากไหนกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ เหตุการณ์ที่เห็นได้ชัดที่สุดมาจากตอน ฉันคือโนบิโกะ เมื่อโนบิตะได้ตัดพ้อกับ doraemon ว่าถ้าหากเขาเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ย ใจแอนก็คงปฏิบัติตัวกับเขาดีกว่านี้ค่ะ เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของโนบิตะ doraemon จึงนำที่คาดผมแปลงร่างออกมาให้กับโนบิตะค่ะ แค่เราสวมที่คาดผมดังกล่าวไว้ที่หัว เราก็จะสามารถแปลงร่างเป็นเพศตรงข้ามได้แล้วค่ะ วันต่อมาโนบิตะได้ใช้ที่คาดผมแปลงร่างเป็นเด็กผู้หญิง เดินทางไปเรียนตามปกติ ดูเหมือนว่าท่าทีของใจแอนจะเปลี่ยนไปอย่างที่เขาคิดเอาไว้เลยค่ะ จากคนที่คอยเอาแต่แกล้งโนบิตะก็กลับกลายเป็นว่ามาทำดีกับโนบิตะแทน ซึ่งสาเหตุที่ใจแอนเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าใจแอนเกิดตกหลุมรักโนบิโกะหรือโนบิตะในร่างหญิงนั่นเองค่ะ โดยฉากโคตรหล่อของใจแอนที่เห็นได้ชัดมาจากฉากนี้เลยค่ะ ในขณะที่โนบิโกะและใจแอนกำลังทำความสะอาดห้อง ด้วยความรีบร้อนของโนบิตะที่อยากจะกลับไปเล่นกับชิซุกะจัง ความไม่ระมัดระวังของโนบิโกะทำให้เขาเผลอทำถังน้ำหกค่ะ ในขณะนั้นเองคุณครูก็เข้ามาเจอพอดี ใจแอนไม่รอช้ารีบรับผิดแทนโนบิโกะเลยค่ะ แถมยังบอกโนบิโกะให้รีบกลับไปหาชิซุกะจังอีกด้วย แล้วเขาจะรับผิดชอบทำในส่วนที่เหลือเอง เรียกได้ว่าฉากนี้ใจแอนทั้งแมนและเขาหล่อสุดๆเลยค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์มาจากตอนพิธีประถมนิเทศอันวุ่นวายของโนบิตะ เมื่อใจแอนแย่งหนังสือการ์ตูนของโนบิตะไปอ่านอีกตามเคย ซึ่งก่อนที่เขาจะจากโนบิตะไป เขาได้บอกว่าถ้าหากโนบิตะอยากได้คืน ให้ไปพบเขาใต้ต้นไม้ ที่เขาได้เคยสัญญากับโนบิตะเอาไว้ในวัยอนุบาลค่ะ ปรากฏว่าโนบิตะจำเรื่องราวหรือเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้เลย เขาจึงใช้ time machine ย้อนกลับไปในวันประถมนิเทศ เพื่อไปดูเหตุการณ์ในวันนั้น ปรากฏว่าในระหว่างการจัดพิธีประถมนิเทศ โนบิตะในวัยอนุบาลเกิดปวดฉี่จึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำ เมื่อโนบิตะในวัยอนุบาลกลับจากห้องน้ำเขาก็ไม่พบใครในพิธีประถมนิเทศเลยค่ะ โนบิตะจึงเข้าใจผิดคิดว่างานได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่แท้ที่จริงแล้วสาเหตุที่เด็กๆทุกคนไม่ได้อยู่ในห้อง เป็นเพราะว่าทุกคนเกิดเข้าใจผิด คิดว่ามีระเบิดในห้องค่ะ ก่อนที่คุณครูจะได้เฉลยในภายหลังว่า เสียงที่เด็กๆทุกคนเข้าใจว่าเป็นระเบิดนั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นเสียงนาฬิกาปลุกของใจแอนเมื่อเด็กๆทุกคนกลับมายังสถานที่ที่ใช้จัดพิธีประถมนิเทศ ชิซุกะจังสังเกตว่าโนบิตะเกิดหายตัวไปทำให้ทุกๆคนต่างต้องออกค้นหาตัวโนบิตะค่ะ ใจแอนได้พบกับโนบิตะที่กำลังเดินร้องไห้ สิ้นเสียงร้องไห้ของโนบิตะ โนบิตะก็ได้บอกกับใจแอนว่ากระเป๋านักเรียนของเขาอยู่บนรถบรรทุกค่ะ ด้วยความแมนของใจแอนเขาจึงรีบวิ่งตามรถคันดังกล่าวไป เพื่อที่จะไปเอากระเป๋านักเรียนกลับมาคืนให้กับโนบิตะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่ใจแอนได้โชว์ความแมนอีกแล้วค่ะ เพราะปกติแล้วนะคะ น้อยครั้งมากๆเลยที่ใจแอนจะทำอะไรเพื่อใครแบบนี้ค่ะ เหตุการณ์ที่ใจแอนคอยช่วยเหลือโนบิตะไม่ใช่มีเฉพาะในโดราเอมอนซีรีส์นะคะ แต่ใน The Movie ก็มีเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นตอนเกาะมหาสมบัติของโนบิตะของปี 1998 เมื่อพวกโนบิตะได้ไปผจญภัยบนท้องทะเล เพื่อที่จะออกตามหาสมบัติในระหว่างการเดินทางของเด็กๆทั้ง 5 คนก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น เพราะพวกเขาเหมือนจะถูกวาร์ปเข้าไปในยุคอดีต ซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้ก็ทำให้เรือของพวกโดราเอมอนไปชนเข้ากับเรือลำใหญ่ทำให้โนบิตะเกิดพลัดตกเรือ ใจแอนเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่ยื่นมือเข้ามาช่วยโนบิตะและจับมือโนบิตะเอาไว้ เพื่อไม่ให้เขาโดนน้ำทะเลซัดหายไปค่ะ แต่สุดท้ายด้วยความโคลงเคลงของเรือทำให้มือของโนบิตะหลุดออกจากมือใจแอนหลังจากนั้นใจแอนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะคะ เพราะเขาเอาแต่คิดทบทวนและโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าหากเขาจับมือโนบิตะให้แน่นกว่านี้ โนบิตะก็คงจะไม่โดนน้ำทะเลซัดหายไปค่ะ เรียกได้ว่าฉากที่ใจแอนจับมือโนบิตะเพื่อที่จะช่วยชีวิตโนบิตะเอาไว้ เป็นอีกหนึ่งฉากที่ใจแอนดูเท่มากๆค่ะ อีกหนึ่งฉากมาจาก The Movie ภาคอาหรับราตรีค่ะ เมื่อชิซุกะเผลอหลุดเข้าไปในโลกนิทานอาหรับราตรี โดราเอมอนและเพื่อนๆจึงต้องตามไปช่วยเธอกลับคืนมา ในระหว่างการเดินทางของเด็กๆทั้ง 4 คนกลางทะเลทราย โนบิตะก็เกิดเป็นลมแดดขึ้นมาค่ะ ใจแอนเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวนะคะ ที่แบกโนบิตะ ทั้งๆที่ใจแอนเองก็ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนทั้งหิว ไม่ได้กินอะไรเลยเพราะกระเป๋าวิเศษของโดราเอมอนหายไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่ทำให้เราได้เห็นว่าพอถึงเวลาคับขันเนี่ยใจแอนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่เคยทอดทิ้งโนบิตะเลยค่ะ พูดถึงฉากแบกฉากอุ้มโนบิตะแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งฉากนะคะ มาจาก The Movie ภาคสงครามอวกาศ ในขณะที่โรโคโรโคกำลังพาพวกโนบิตะไปหากลุ่มขบวนการใต้ดิน เพื่อไม่ให้เหล่าทหารของนายพลกิลมอร์จับตัวพวกเขาได้ โดราเอมอนจึงใช้อุปกรณ์วิเศษที่สามารถทำให้เราวิ่งได้เร็วจนตาเปล่ามองไม่เห็น ด้วยความสับเพร่าของโนบิตะและความเหนื่อยล้าที่วิ่งตามเพื่อนไม่ทัน ใจแอนเป็นเพียงคนเดียวอีกแล้วค่ะ ที่วิ่งออกไปอุ้มโนบิตะกลับเข้ามา อีกหนึ่งฉากที่แสดงถึงความใจดีของใจแอนที่มีต่อโนบิตะอย่างเห็นได้ชัดมาจากตอน ผมจะติดหวัดแทนเอง เมื่อคุณพ่อของโนบิตะเกิดป่วยเป็นหวัดกระทันหันทำให้ไปทำงานไม่ได้ ด้วยความเห็นใจโดราเอมอนจึงนำเครื่องย้ายหวัดออกมา โนบิตะไม่รอช้ารีบย้ายหวัดของคุณพ่อของเขามาไว้ที่ตนเอง หลังจากที่สามารถช่วยให้คุณพ่อกลับไปทำงานได้ตามปกติแล้ว โนบิตะและโดราเอมอนจึงออกไปข้างนอกบ้าน เพื่อที่จะส่งหวัดนี้ไปให้กับคนอื่นต่อ โดยคนที่โนบิตะเล็งเอาไว้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ ใจแอนนั่นเองค่ะ เมื่อโนบิตะและ Doraemon ได้พบเข้ากับใจแอนพฤติกรรมของใจแอนทำให้โนบิตะถึงกลับเปลี่ยนความคิด เพราะใจแอนจากที่เคยเอาแต่แกล้งโนบิตะ เมื่อเขาได้เห็นโนบิตะในสภาพที่แย่ทำให้เขาหันกลับมาทนุถนอมโนบิตะเป็นอย่างดีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่เรามักไม่ค่อยเห็นเลยก็ว่าได้ค่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะปีนี้หวัดระบาดหนักน่าดูฉันเองก็มียาดีอยู่เหมือนกันนะเป็นไรไปอ่ะถ้าไม่ไหวจะช่วยแบกแกก็ได้นะเดินคนเดียวไหวเปล่าเนี่ยฉันกลัวแกล้มตึงลงไปหัวฟาดพื้นแล้วเกิดน็อกแกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจะยุ่งนะ
เหรอ โอ้ มาม่านใหม่อ่ะ
พี่นิกเล่ามาทั้งหมดจะเป็นเหตุการณ์ที่ใจแอนทำดีกับโนบิตะซะส่วนใหญ่นะคะ งั้นเรามาดูเหตุการณ์ที่ใจแอนทำดีกับคนอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะ เหตุการณ์นี้มาจากตอนใจแอนสตู เมื่อใจแอนเกิดตกหลุมรักเด็กสาวที่มีชื่อว่ามินามิ ดูเหมือนว่ามินามิจังเนี่ยจะไม่ชอบใจแอนเลยค่ะ เหตุเกิดเพราะว่าความผิดพลาดของซึเนโอะและโนบิตะนั่นแหละค่ะ แต่สุดท้ายด้วยความแมนของใจแอนก็ทำให้เธอยอมรับในตัวใจแอนในที่สุด ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ใจแอนอาสาออกไปตามหาน้องหมาของเธอที่หายไป แถมยังได้ช่วยน้องหมาของมินามิจังที่กำลังจะโดนน้ำซัดอีกด้วยค่ะเหตุการณ์สุดท้ายของคลิปนี้มาจากตอนอัดใจแอนให้ปลิวไปเลย เมื่อใจแอนเกิดทะเลาะกันกับพวกเด็กผู้หญิง เพราะใจแอนดันไปแย่งที่ที่เด็กผู้หญิงเขามาเล่นอยู่ก่อนแล้ว โนบิตะที่อยู่ฝั่งเดียวกันกับเด็กผู้หญิง จึงบอกให้ใจแอนขอโทษพวกเด็กผู้หญิงค่ะ แต่ใจแอนก็ไม่ยอมสิคะ แถมยังได้ท้าแข่งเบสบอลกับพวกเด็กผู้หญิงอีกด้วยทำให้โนบิตะต้องทำหน้าที่เป็นโค้ชสอนเล่นเบสบอลให้กับพวกเด็กผู้หญิง ด้วยความจุกจิกของเด็กผู้หญิงนะคะ ก็ทำให้โนบิตะโมโหและใช้อารมณ์กับพวกเธอจนสุดท้ายพวกเด็กผู้หญิงก็โกรธโนบิตะและบอกให้โนบิตะลงแข่งไปคนเดียวเลยค่ะ ด้วยความทุ่มเทของโนบิตะจึงทำให้เด็กผู้หญิงเห็นว่าโนบิตะนั้นกำลังพยายามเพื่อพวกเขาอยู่ พวกเด็กผู้หญิงจึงได้ขอโทษในสิ่งที่เขาทำต่อโนบิตะ แถมพวกเขายังได้กลับมาลงสนามเล่นเบสบอลช่วยโนบิตะอีกด้วยค่ะ ใจแอนที่ได้เห็นถึงความพยายามของทีมเด็กผู้หญิง เขาจึงได้แอบคอยให้คำแนะนำกับเด็กผู้หญิงที่เป็นมือใหม่ในการเล่นเบสบอลก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่ทำให้เราได้เห็นถึงน้ำใจนักกีฬาของใจแอนค่ะ
จับไม้ให้สั้นลง สายตามองที่บอลเอาไว้
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ทีมเด็กผู้หญิงก็ไม่สามารถเอาชนะทีมใจแอนได้ซึเนโอะเห็นดังนั้นจึงรีบยกแตงโมมาให้กับโนบิตะ แล้วบอกให้โนบิตะกินแตงโมทางจมูกอีกด้วย ดังที่ได้ตกลงกันเอาไว้ค่ะว่า ถ้าหากทีมเด็กผู้หญิงแพ้โนบิตะก็จะต้องกินแตงโมทางจมูก ไม่ทันไรใจแอนก็ได้ใช้ไม้เบสบอลตีไปที่ลูกแตงโม พร้อมกับชวนเพื่อนๆทุกคนมากินแตงโมด้วยกันค่ะ ก็เลยสรุปได้ว่าข้อตกลงที่บอกว่าให้โนบิตะกินแตงโมทางจมูกได้ถูกยกเลิกไปเพราะคำสั่งใจแอนค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่เอาเข้า